สวัสดี FC ช่อง 95 รดามณีพารวยสายมูสายบุญทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแอดมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ จุดธูป 21 ดอกกลางแจ้ง ขอขมากรรม ขอโชคขอลาภ ขอให้ท่านเปิดทิศเปิดทาง เปิดเงินเปิดงานนะคะ เปิดโชคเปิดลาภ สำหรับท่านใดนะคะที่สะดวกทำนะคะ สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ตามที่เราสะดวกเลย เวลา 6 นาฬิกา 29 นาทีจนถึง 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ถ้าบรรยากาศฝนตกฟ้าครึ้มอย่างนี้ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ ต้องเป็นสภาพอากาศนะคะแบบดีๆนะคะ สว่างนะคะ ไม่มีฝนไม่มีอะไรนะคะ เริ่มทำดังนี้เลยค่ะ นำธูป 21 ดอกมาจุด แล้วประนมใส่มือนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ชื่อเกิดนะคะ แล้วก็ชื่อที่บางท่านเปลี่ยนชื่อนะคะ เอ่ยชื่อตัวเองนะ จนถึงชื่อปัจจุบันที่ใช้อยู่นะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดด้วยว่าเกิดวันอะไร เดือนอะไรนะคะ แล้วบอกกล่าวว่าข้าพเจ้า วันนี้เป็นวันดี ได้มาตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน ขอพร ขอขมากรรม ต่อพระแม่ธรณี ขอให้ท่านรับรู้ เปิดทิศเปิดทาง เปิดการเงินการงาน เปิดโชคเปิดลาภ เปิดสิ่งดีๆ เข้ามาหาสู่ตัวข้าพเจ้า และครอบครัวข้าพเจ้า หลังจากนั้นขอให้ท่านตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วกล่าวบทตามนี้เลยค่ะ ตัสสาเกสีสะโต ยะถาคงคา โสตังปวันตันติ มระเสนา ปฏิทาตุง อสักพลโต ปรายิงสุ ปริมาณานุภาเวนะ มระเสนาปราชิตา ทิโสทิสัง ปรายันติ วิถังเสนติ อเสสโต หลังจากนั้นก็ยกมือสาธุ สาธุ สาธุ แล้วเอาฝ่ามือของเรานะคะ ตบไปที่ดินสามครั้ง พร้อมกับกล่าวคำว่า รวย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  เฮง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  ปัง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  ขอให้พระแม่ธรณี เปิดให้ลูก เปิด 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 สาธุ สาธุ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับสายมูสายบุญอย่างเราห้ามพลาดนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ คลิปนี้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ผ่านมาแล้วนะคะ อย่าลืมทำเด็ดขาดเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ จ้า